ดิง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 นี่ครับคือ fidget toy ใหม่ล่าสุดที่ผมจะมาสอนเพื่อนๆพับในวันนี้ครับ เป็น fidget toy ทู in วัน ครับ เมื่อกี้ดึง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 ได้แล้ว เราก็สามารถหมุนได้ด้วยเป็นไงแล้วนี่หมุนไปเลย ทู in วัน ครับดิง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  ฮ่าฮ่า Infinity สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ เพราะช่วงนี้เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ยุคข้าวยากหมากแพงก็ได้ครับ ของทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านเรานี่มันแพงไปหมดเลยครับ เราจะมาเสียเงินซื้อของเล่นมันก็ดูไม่ใช่เรื่องเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเรามาพับเองก็ได้ครับ ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อของเล่นเยอะๆครับ ใช้แค่กระดาษเท่านั้นครับ เราก็จะสามารถเล่นสนุกเหมือนตอนต้นที่เห็นไปได้แล้วใช่ไหมครับที่ได้เห็นไปในตอนต้นนะครับ มันคือ fidget toy อย่างหนึ่งนะครับที่ เรียกว่าอะไรอ่ะเราอย่าไปคิดแล้วว่ามันจะเล่นแบบอะไรขนาดนั้นก็แค่แบบก็เล่นเพลินๆดึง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 อ่ะพอเบื่อก็เปลี่ยนข้างอ่ะดึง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 อะไรประมาณนี้นะครับเพราะนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่ง fidget toy ที่ถูกที่สุดในโลกเช่นกันครับใช้แค่กระดาษหนึ่งใบเท่านั้นครับใช้กระดาษแผ่นเล็กด้วยถ้า เอ สี่ นี่ได้สองอันเลยนะ แล้วแต่ไซส์ด้วยอยากได้ไซส์เล็กก็กระดาษแผ่นเล็กอยากได้ไซส์ใหญ่ก็กระดาษแผ่นใหญ่จัดไปเลยครับอันนี้ผมต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเป็นของที่ไม่ได้พับง่ายขนาดนั้นนะเป็น fidget toy ที่เล่นเฉยๆแต่ว่าพับค่อนข้างยากนิดนึงหลายขั้นตอนหน่อยนึงแต่ไม่ได้ยากเกินไปครับค่อยๆดูค่อยๆทำตามผมเชื่อว่าเมื่อทุกคนทำได้แน่นอนครับแค่มันอาจจะหลายขั้นตอนนิดนึงนะผมทำได้เพื่อนๆก็ต้องทำได้ครับมางั้นเราไปพับเจ้าดีกันเลยครับ fidget toy แสนสนุกครับ เล่นเพื่ออะไรเนี่ย เออไม่รู้ว่ามันก็ fidget toy อย่างนึงอะเอาไปมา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 ครับอันดับแรกเรามาเตรียมเรื่องของกระดาษกันก่อนนะครับถ้าเกิดเราอยากจะให้มันเป็นไซส์แบบนี้นะครับขนาดแบบมาตรฐานที่เขาว่ากำลังดีที่สุดนะให้เราใช้กระดาษกระดาษสิบห้าคูณสิบห้านะครับคือถ้าเกิดใครมีกระดาษที่สำหรับพับกระดาษแบบผมอย่างเงี้ยมันก็ง่ายครับเอามาพับได้เลยครับแต่ถ้าใครไม่มีไม่เป็นไรครับเอากระดาษ เอ สี่ มาตัดขนาดให้เป็นสิบห้าคูณสิบห้าก็ได้ครับได้หมดเลยนะครับมาเรามาดูกันนะครับอยากให้ของเล่นของเราเป็นสีอะไรก็กระดาษสีนั้นมาได้เลยนะครับตัวนี้เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆครับถ้าพับไม่ทันก็หยุดไว้ก่อนแล้วก็พับตามแล้วค่อยกดไปต่อได้เลยนะครับมาขั้นแรกครับพับเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ครับสองข้างครับพับครึ่งซ้ายครึ่งขวาแล้วก็ครึ่งบนครึ่งล่างแบบนี้นะครับพับแล้วก็เปิดออกมานะทำรอยเฉยๆครับเราต้องการรอยนะครับมาเรื่อง อย่างนี้หน่อยครับ แล้วก็เปิดออกมาปึ้งนี่จะเป็นอย่างนี้ครับทีนี้ครับก็พลิกเป็นอย่างนี้แล้วก็ทำอย่างนี้เช่นกันครับเป็นสามเหลี่ยมสองด้านอย่างนี้เหมือนกันนะครับไป โอเคก็จะได้กระดาษที่เป็นรูปเหมือนรูปดอกจันอยู่อย่างนี้นะครับจากนั้นครับพับสองข้างนี้บามาจบกันตรงกลางครับก็คือเรามีเส้นกลางบอกอยู่แล้วใช่ไหมล่ะพับเข้ามาจบกับเส้นกลางตรงนี้ได้เลยนะครับทั้งสองข้าง จากนั้นครับบนล่างเช่นกันครับพับมาบรรจบกันตรงกลางอีกทีครับเหมือนกัน จะได้เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆอย่างนี้แล้วนะครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปนี้ดูให้ดีนะครับอ่ะให้เราเปิดขึ้นมาให้มันอย่างนี้เปิดบนเปิดล่างอย่างนี้นะครับแล้วให้เราพับนี่ครับนี่ขอบนี้มันเป็นสี่ช่องนี้ใช่ไหมครับหนึ่ง สอง สาม สี่ครับขอบของช่องที่สองครับขอบในช่องที่สองมาจรดกับเส้นกลางตรงนี้นะครับนึกออกไหมเอาขอบนี้พับลงมาตรงนี้มันก็จะเฉียงลงมาแบบนี้ ปั๊บ นี่อย่างนี้นึกออกใช่ไหมครับอ่าอีกข้างหนึ่งก็เช่นกันครับเหมือนกันพับลงไปถึง ตรงกลาง พอพับลงไปตรงกลางเสร็จแล้วก็ปิดลงมาอย่างนี้ครับปึ๊บ นี่จะเป็นอารมณ์เหมือนหลังคาบ้านนึกออกไหมนี่ฮะเป็นตัวทีอย่างนี้นะครับอีกข้างก็ทำเช่นกันครับเหมือนกันเลยเอาขอบนี้มาจรดกับตรงกลาง จากนั้นก็ปิดลงมาปื้อนี่อ่าเรียบร้อยครับจะกลายเป็นรูปทรงนี้นะครับต่อไปขั้นตอนนี้ครับมีความงงเล็กน้อยครับดูไกลๆนะครับอ่ะพอเราได้เป็นอย่างนี้นะครับเราตั้งขึ้นอย่างนี้ตั้งขึ้นดูทีละอันก็ได้นะจะได้ไม่งงครับให้เรานี่เปิดตรงนี้ออกมาครับแล้วกดลงมาให้เป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ นี่นึกออกไหม ผมพับไปดูกันข้างหนึ่งก็ได้อ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะจะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นึกออกไหมครับอ่ะ มันจะงงนิดนึงครับตรงตอนที่กดลงมาเนี่ยเอาใหม่นะนี่พูดง่ายๆนะเอาตรงขอบมุมที่อยู่แหลมข้างบนอย่างเงี้ยจะกลายมาเป็นอยู่เส้นกลางตรงนี้นะครับวิธีการทำก็เนี่ยเรากดลงมาเลยครับกดลงมาให้มาเส้นกลางอย่างนี้แล้วด้านข้างเนี่ยมันก็จะแข็งๆหน่อยครับให้เราฝืนและพับมัน ปึ๊บ นี่อ่า เดี๋ยวนะก็จะได้แล้วฮะอ่าไปเหมือนกันครับข้างนี้ก็เหมือนกันกดลงมาปึ๊บปั๊บปึ๊บนี่ ปึ๊บปั๊บ นี่อ่า นี่ครับอ่าโอเคเข้าใจไหมอ่าก็จะเป็นสี่ข้างแบบนี้เลยนะครับอ่าตรงนี้ถ้างงพอซะก่อนนะครับแล้วก็ลองพับตามดูก่อนนะครับตั้งใจดูดีๆไม่ยากเกินไปครับจากนั้นครับได้ดูแต่ละสี่เหลี่ยมนะแต่ละสี่เหลี่ยมตรงนี้ให้พับข้างเข้ามาแบบนี้ครับเดี๋ยวผมทำให้ดูกันอ่ะ นี่ พับเข้ามาให้มันเป็นแบบสามเหลี่ยมนะครับเอามาจรดตรงกลางอ่ะพูดง่ายๆนะปึ๊บขอบนี้จรดตรงกลาง ทำให้แหลมด้วยเหมือนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยยังไม่ได้ยังไม่แหลมครับไม่แหลมตรงปลายตรงปลายนี้ต้องให้แหลมสุดเลยนะครับสุดไปปึ๊บ อ่าแบบนี้ครับ นี่นึกออกไหมให้เป็นเหมือนซองใส่เคฟอย่างนั้นนะครับทั้งหมดเลยสี่ด้านนะครับไปทำไปเลย อ่ะโอเค จะได้เป็นแบบรูปสวยๆแบบนี้นะครับ ต่อไปครับ อันนี้ก็ยากเช่นกันครับ เอ้ยอะไรมีแต่ของยากน่ามานิดหนึ่งนะครับอ่ะอันนี้เมื่อพับเสร็จแล้วนี่เราแค่พับให้เป็นรอยเฉยๆนะครับ เราเปิดขึ้นมาครับ แล้วก็เนี่ยเอาตรงปลายนี่ครับ เปิดขึ้นมาอย่างนี้ครับ เปิดขึ้นมานะ เปิดขึ้นมาแล้วก็เอากดนิดนึงเพื่อพับมันครับ พับมันเล็กๆก็พอตรงไหนก็ได้มันพอดีพอดีอ่ะปุ๊บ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 นะครับอ่ะอย่างนี้ครับ พับขึ้นไปแล้วก็ เอาสองข้างมาประจบกันเนี่ย เอาขอบสองข้างเนี่ยมาประจบกันตรงกลางครับปุ๊บให้มันเป็นรูปอ่าสี่เหลี่ยมอะไรอ่ะสี่เหลี่ยมดำๆมา ผมถูกเดี๋ยวทำให้ดูก่อนทำให้ดูก่อน ผมเรียกไม่ค่อยถูกนี่เลยค่ะคณิตนี่อ่ะ อึ๊บ เนี่ย ทำไมเป็นรูปอย่างงี้ครับเหมือนเพชรเหมือนอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าประมาณนี้อ่านะเดี๋ยวไหมมันจะยากนิดนึงตรงที่เราต้องพับข้างหลังตรงนี้ครับเพื่อที่จะทำแบบนี้ได้ถ้าไม่พับตรงเนี้ยมันจะทำยากนะครับทำไปหมดเลยแบบนี้ทั้งสี่ด้านครับ อ่าโอเคดีครับเรียบร้อยสวยนะเปรี้ยวมากเลยนะครับอ่ะขั้นตอนต่อไปครับให้เราพลิกไปที่ด้านหลังครับปุ๊บแล้วก็พับทั้งสี่มุมเข้ามาจรดตรงกลางครับพับแบบไหนครับนี่อันล่างนี้ปล่อยไปครับพับจับตรงนี้สามเหลี่ยมตรงนี้ครับพับมาจรดกับเส้นกลางนะครับ เส้นกลางตรงนี้เป็นจะเป็นสามเหลี่ยมเข้ามานะครับพูดง่ายๆปุ๊บอย่างนี้ อ่านี่ครับพับแบบนี้เลยครับทั้งสี่ด้านนะครับ อืมอ่าโอเคเรียบร้อยครับนี่แล้วต่อไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราพลิกมาที่ด้านหลังครับปั๊บอันนี้อ่ะตรงนี้ดูดีๆครับผมบอกเลยครับว่าตรงเนี้ยคือตรงที่ยากที่สุดยากอีกแล้วอันนี้จบแล้วขั้นตอนสุดท้ายยากที่สุดแต่มันไม่ได้ยากเกินไปก็จับจับได้นะครับให้เราเอามุมเนี้ยพับเข้าไปมุมตรงกลางครับโดยที่ไม่เอาสองข้างนี้พับไปด้วยเข้าใจไหมพับแต่ตัวกระดาษข้างในเนี่ยสองข้างนี้ไว้อยู่อย่างเดิมครับโอ้โห ไม่งงนะไม่งงนะดูใกล้ๆอันหนึ่งแล้วกันจะได้เข้าใจนะครับนี่ มันเหมือนแบบก็เปิดเปิดได้ให้เราเปิดเปิดออกหน่อยนึงพับแต่เฉพาะข้างในนะเพราะเฉพาะตัวข้างในที่เป็นสามเหลี่ยมให้ไปประจบกันที่ต้นมุมเลย มันจะยากนิดนึงมันต้องฝืนฝืนหน่อยนึงนะครับปุ๊บ อ่าโอเคได้เสร็จแล้วตัวข้างนอกก็ปิดกลับมาเหมือนเดิม นี่นี่อย่างงี้นึกออกไหมอ่าทำแบบนี้ครับสี่มุมครับโอ้โห มันต้องยากนิดนึงต้องฝืนนิดนึงเอาไปอย่าไปอึ๊บ ปึ้งอ่าโอเค เสร็จเรียบร้อยครับ เป็นไงนี่จบเสร็จแล้วครับแค่นี้ ไม่ได้ยากเกินไปใช่ไหมครับอ่ะทีนี้ก็ลองเล่นได้ครับลองดึงดูนะครับจึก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 เท่ป่ะเหมือนแบบไปกลางมันแบบปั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 บเข้ามานะครับลองเช็คดูไงว่าได้ไหมดึงปึ๊บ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 โอเคได้อีกด้านหนึ่งครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยจะดึงแรงเกินหลุด <laughs> ดึงแรงเกินดึงแรงเกินนะเอาใหม่กึบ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 ได้เห็นนะอ่าได้ทั้งสองด้านครับ โอเคเนี่ยมันเป็นเล่นแค่นี้ครับเล่นแบบเบาๆมือนิดนึงแล้วกันนะครับพอเล่นได้อยู่แล้วมันก็ไม่ได้เล่นแค่นี้อย่างเดียวที่เห็นไปในตอนต้นนะครับเราสามารถเล่นเป็น spinner ได้หมุน spinner หมุนกับพื้นนี่ spinner เห็นไหมอ่า นี่เล่นได้หลายแบบเลยครับว้าอย่างเฟี้ยวครับอืม อ่านี่นะครับเอาไปลองเล่นกันดูครับชอบสีไหนไซส์ไหนก็จัดไปเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เผื่อเพื่อนจะสงสัยว่าเฮ้ยถ้าเกิดเป็นกระดาษไซส์อื่นล่ะจะเป็นยังไงครับอันนี้คือขนาดกระดาษสิบห้าคูณสิบห้านะครับถ้าเป็นยี่สิบคูณยี่สิบครับจะเป็นประมาณนี้เห็นไหมใหญ่ขึ้นนิดเดียวครับไม่มากเท่าไหร่ครับนิดนึงนะครับแต่ก็เล่นได้เหมือนกันนี่เห็นไหม อ่าก็เหมือนกันก็สามารถเล่นได้เหมือนกันแล้วก็หมุนได้เหมือนกันเลยเอา ใหญ่ใหญ่ใหญ่จะไม่ค่อยหมุนมากเท่าไหร่อ่ะก็พอหมุนได้นี่อ่าซึ่งขนาดที่ผมคิดว่าโอเคสุดอะคือจับแบบก็ดูแข็งแรงแล้วก็แบบพอดีมือก็คือขนาดนี้แหละสิบห้าคูณสิบห้านะครับนี่จะจับจะหมุนมันพอดีเลยเห็นไหมครับอ่าแต่เผื่อใครชอบของใหญ่ไงชอบของใหญ่ก็จัดไปตัวนี้ครับยี่สิบคูณยี่สิบครับนี่สิบห้า สิบห้า ยี่สิบคูณยี่สิบนะครับอ่านี่เป็นประมาณนี้นะครับ
ยังไงก็เอาไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับเล่นได้ทั้งสองแบบเลยนะครับแบบหมุนปิ๋วปิ๋วปิ๋วอย่างนี้ครับหรือว่าจะเล่นแบบยึกยือแบบอย่างนี้ครับยึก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 ด้านไหนก็ได้ครับยึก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 นะครับเล่นได้ทุกอันครับทุกไซส์ทุกขนาดครับชอบขนาดไหนไซส์ไหนไปเลือกแล้วก็จัดกันไปเลยครับอ่าโอเคครับวิดีโอนี้มีเท่านี้แหละครับกับการพับกระดาษนะครับรอติดตามดูครับว่าวิดีโอหน้าผมจะมาสอนเพื่อนพับอะไรอีกนะครับเจอกันครับไปแล้วครับสวัสดีครับขอให้เล่นพับกระดาษให้สนุกนะครับ